จังหวัดภูเก็ตนะครับได้จัดงานมหกรรมเฉลิมฉลองวัฒนธรรมบาบาเพอรากันนะครับ ทรูเวทีโลกนะครับนะอันนี้สืบสานวัฒนธรรมบาบาเพอรากันครับ หาดใหญ่นะครับที่ส่วนเฉลิมพระเกียรติ72พรรษามหาราชินีเรือลานมังกรนะครับสำนักวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตนะครับได้จัดงานมหกรรมภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์ นะครับแล้วก็เพื่อเฉลิมฉลองเคบายาเครื่องแต่งกายสตรีพื้นเมืองที่สะท้อนอัตลักษณ์บาบาเพอรากันครับ ภายหลังจากที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับของมนุษยชาติโดยรับเกียรติจากนางรัชนก โคจรานนท์นะครับรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้นะครับพร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดนะครับนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตรองนายกอบจภูเก็ตสภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและเครือข่ายวัฒนธรรมเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
และการสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะจะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กันยายนค่ะซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะเป็นไปย่างคึกคักนะพี่บอกเกรียงค่ะก็จะมี
อืม
ขบวนแห่ชุดเคบายาสุตรการตาค่ะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะนี่งานผ่านมาแล้วใช่ไหม
อืม
นะคะแล้วก็มีการจัดนิทรรศการนะคะครอบเครื่องเรื่องบ้านชั่นค่ะมีการถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตและก็สถาปัตยกรรมบ้าบาเพรานากันรวมทั้งมีกิจกรรม
ครับ
Walk Rally ค่ะ Journey to Time ที่มีการนำเสนอการพัฒนานะพัฒนาการในเรื่องของประวัติศาสตร์ภูเก็ตในมิติต่างๆด้านการแสดงศิลปะและหัตถกรรมก็มีการจัดละครเวทีนะคะละครในเตี้ยมชูค่ะที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับตอนนั้นรองปลัดเองแกก็บอกนะครับว่างานในครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับที่ต่อยอดความสำเร็จของภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์เชื่อมโยงความงดงามของแฟชั่นวัฒนธรรมอาหารศิลปะการแสดงและวิถีชีวิตท้องถิ่นเข้าด้วยกันนะครับให้ภูเก็ตเข้าสู่เป็นเวทีรับนานาชาติที่มีผู้คนจากทั่วโลกได้สัมผัสเรียนรู้และร่วมภาคภูมิใจไปพร้อมกันกับฟังเสียงของรองปลัดกระทรวงกันเลยครับ
เคบาย่าเนี่ยก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่ว่า จะแสดงถึงในเรื่องของการแต่งกายอย่างเดียวนะคะ เคบาย่าเนี่ยยัง สื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมทางด้านอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตนะคะ วัฒนธรรมในเรื่องของสถาปัตยกรรมของเมืองภูเก็ตนะคะ อาหารนะคะในเรื่องของอาหารเรื่องประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเราก็อยากจะเป็นการเฉลิมฉลองด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของเมืองภูเก็ตนะคะให้สายตาชาวโลกได้รับทราบ แล้วการที่เราจัดเทศกาลในครั้งนี้นะคะก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมในภูมิภาคใต้มากขึ้นนะคะแล้วก็ เพื่อจะผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะให้กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตได้นะคะ
ก็จัดเซตย่างยิ่งใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ 20-21 กันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ